นี่คือ แดนดี้ไลออน เป็นแบบสิงโตแบบรักสวยรักงาม ยูนก็อยากจะมีสัตว์บริวารของตัวเอง อ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะ ก็เลยคิดว่าโอเคของเราเป็นสิงโตสีชมพูจากไพ่ทาโร่ที่เป็นไพ่เรื่องแบบความแข็งแกร่ง ที่เป็นผู้หญิงที่เชยคางสิงโตขึ้นนะคะ ความแข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพละกำลังแต่เป็นเรื่องของความสวยงามและอ่อนโยนด้วย ก็เลยเป็นสิงโตที่ขดผมเป็นรูปหัวใจ แล้วก็เลยชื่อแดนดี้ไลออน อยู่ในห้องว่าเหรออยู่เลเวนคลอ <laughs> อยากใส่ tiara <laughs> รู้สึกว่าสัญลักษณ์สวยแต่ชอบที่เป็นนกเป็นผู้หญิงสวย ถ้าเราเลือกบ้านเราก็อยู่เลเวนคลอนี่แหละ นิทรรศการเนี้ยจุดเริ่มก็คือมันจะเหมือนเป็นไดอารี่อะค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของยูนที่ผ่านมาความรู้สึกนึกคิดพอเรามีอารมณ์อะไรเข้ามาอย่างเงี้ยถูกใจบ้างไม่ถูกใจเราบ้างบางทีกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเราลืมวิธีการจัดการมันไปยูนก็เทียบอารมณ์ของตัวเองเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ เช่นแบบมีทั้งเสือ ลิง พวกนกที่แบบ คุยกันแบบจุบจิบเช่นมีภาพเสือหนึ่งภาพที่ที่พูดถึงว่าสัญชาตญาณนำมาซึ่งความสุข เพราะเราเชื่อในสัญชาตญาณบางทีสัญชาตญาณมันมันแรงมากกว่าอารมณ์หรือว่าเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการที่เราจะเลือกตัดสินใจทำอะไร ต้องจริงอยู่สนิทกับนิทานมาตั้งแบบตั้งแต่แบบเป็นเด็กเราอ่านหนังสือเยอะมากและหนังสือที่เราชอบก็คือวรรณกรรมเยาวชน หนังสือภาพนิทานต่างๆคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเราอยู่กับมันได้แบบตลอดทั้งชีวิตทุกวันนี้เดินเข้าร้านหนังสือก็นอกจากโซนดีไซน์คือโซนหนังสือเด็กก็ยังชอบไปดูอยู่ไม่เคยคิดว่าตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะพูดจริงๆคือตอนทำงานเราเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่าเราก็ยังมีความคิดของเด็กอยู่อะเรายังเป็นแบบ เข้าใจเด็กอยู่แต่ว่าเด็กที่เราเข้าใจคือตัวเราตอนแบบประมาณแบบสิบสี่ สิบห้าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือตอนเราสิบสี่ สิบห้าเรายังไม่วัยรุ่นเลยอะเราก็รู้สึกว่าเราโตช้าเพื่อนเราก็โตช้ายุคของเรามันโตช้ามาแล้วเราเรียนนอกเมืองด้วยฮะแล้วอยู่แถวบ้านเราเราแทบไม่ได้เข้ามาในเมืองเลยสมัยก่อนเราก็จะมีวิถีชีวิตของเราอยู่กันเองเล่นซ่อนแอบกันถึงม หกหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูนี่คงเล่นอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกัน ใช่สัตว์กับดอกไม้นี่คือวาดมาตั้งแต่แบบเด็กยันโตตอนอยู่โรงเรียนก็ วาดรูปต้นไม้บ่อยมากต้นไม้กับสัตว์เพราะคุณพ่อชอบต้นไม้กับแบบ เลี้ยงสัตว์ต่างๆวาดคนหรอ วาดคนสำหรับอยู่จะมีความท้าทายนิดนึงอยู่ต้องใช้เวลาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบเป็นคนที่เรารักจริงๆแล้วเราจะวาดเขาได้ถ้าคนที่ เราไม่เคยอยู่ด้วยไม่เคยใช้เวลาด้วยกันยุนจะวาดไม่ได้คนที่เคยถูกวาดก็จะมีไม่เยอะ ความจริงเจอคนที่ทำให้เราเสียใจมันก็มี คือสมัยก่อนน่ะจะเก็บไว้ในใจเยอะมาก เอาจริงๆมันเป็นแบบมันเป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งพอเราเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาปุ๊บอะสุดท้ายมันก็จะลืมมันมันไม่เสื่อมลืมแต่มันหายไปอะ มันหายไปเลยอย่างนั้นนะแล้วเราก็จะไม่เจอกับแบบ อะไรอย่างนั้นอีกอะถามว่าตอนเด็กมีคนแกล้งไหม มีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติมาก แต่พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดกับเราคนเดียวอะคนอื่นก็เคยเจอมาเหมือนกัน แล้วสุดท้ายมันก็จะผ่านไป ก็ให้อภัยทั้งเขา แล้วก็ให้อภัยตัวเราเองด้วยที่ที่ตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ทุกอย่างมันก็ ค่อยๆจางไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือต้องเป็นแบบยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ปล่อยมันไป เราเป็นคนโชคดีด้วย เรามีคนรอบข้างที่เข้าใจ ครอบครัวก็เข้าใจ อย่างที่บอกว่าการทำงานช่วงแรกของเราค่ารถของเราก็คือเราไม่มีเงินเก็บเลย เราไม่มีเงินใช้เลยด้วยซ้ำแต่ที่บ้านก็เข้าใจเราอธิบายเหตุผลให้เขาฟังว่า โอเค เรามองถึงภาพอนาคตว่าถ้าเราอยู่ที่นี่เราจะได้ประสบการณ์ งานที่เราทำบางอย่างมันอาจจะไม่ตอบผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่เรารู้ว่าเราทำมันเพื่ออะไร คนที่คอยให้กำลังใจเราตลอดว่า เธอมีภาพฝันของเธอในอนาคตแล้ว เธอจะหยุดตอนนี้ไม่ได้ ยังไงเธอก็ต้องทำมันต่อไป ภาพใน Facebook ที่เป็นรูปคนขุดเหมือง ที่จะขุดอีกนิดนึงแล้วมันจะเจอเหมืองแล้วอะกับอีกคนหนึ่งเลิกขุดไปแล้วอะก็ยังก็ยังเป็นภาพที่ติดอยู่ในหัวตลอดแต่อีกอย่างหนึ่งคือตัวเองก็เป็นคนที่จะพยายามทำให้ดีที่สุดดีที่สุดของเราคือเราจะทำอีกทำอีกทำอีกอย่างนั้น